สวัสดีครับพี่น้อง
เอาถ่าย
ผู้รับชมทางช่อง
ทายหัว
เอาของเอาของย่าถ่ายด้วยเอาของย่าถ่าย
ตามห้อยอารยธรรมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำหนัก
เครื่องเครื่อง
ปู่นะครับ
ถ่าย
มื้อนี้มี
เอาเครื่องนี้แหละถ่ายด้วย
ลูกสาวหล่าครับมาหาปู
นี่
สวัส่ดีค่ะ
น้องคำหล่า
สบายดี
เอามาปัจจัยมาใส่บัตร
อืมน้องคำหล่า
เออสำมื้อนี้
คุณแม่สุภาพ
มื้อนี้คำ
สวัสดีค่ะ
อืมมื้อนี้
คุณแม่
สวัสดีค่ะปู
คำลา
สุภาพ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่สุภาพสาวพันปีบ่เฒ่าจักเที่ย
เจ้าพันเดีย
ย่ำมาย่ำใดก็คือเก่าอยู่เออจะแม่นบ่เฒ่าเป็นคักซะ
เออ
เพิ่นได้ลูกสาวเด
อันสิว่างสิสิ้ว่างสิเดี๋ยว
ครับมื้อมื้อนี้มาไหนเนาะครับคุณแม่มื้อนี้
มื้อนี้มากับอยากมาเอ่อเอาแนวดีๆขอแนวดีๆน้ำปู
สิ
อืม
ล่ะ
ครับ
มาขอแนวดีๆขอเทิงโศกขอเทิงลาภขอ
เพิ่นสิมารายงาน
อืม
เทิงมาสิมักรายงานตัวหลายๆอย่างนั่นล่ะ
เอ่อเพิ่นสิมารายงานก็อีก
อืม
เออ
อย่างหนึ่งก็อ่าอีกอย่างหนึ่งก็ปู่ก็ว่า อ่าคำหล้า
อืม
มี เอฟ ซี เขาโทรมา
อืม
เอฟ ซี เขาโทรมาว่า อันเห็นปู่ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้คำหล้าเนาะ ปู่ก็ว่าก็ไปเฮ็ดให้ซุคนวงใดก็ตามมื้อนี้นกยูงทองสิมาเด้อนี่
โอ
อืม
้
เพิ่นก็ว่าตอนสินัดตอนใดบ่สิไปบวงสรวงให้เขาเขาสิเปิดวงวันที่เท่าใดเนี่ย
ต้องนัดตอนแลง
เด็ดไปล่ะเขาเห็นก็ได้
แต่ว่าเขานัด เอ่อเขานัดสิเขามาเขาสิให้ปู่ไปเฮ็ดให้ปู่ก็ไปไปขึ้นให้ทุกคณะนั่นล่ะแต่ว่ามันมีแต่ว่ามันมีความหมาย
นี่ล่ะใส่เท่าไรก็ใส่ไปเลยลูกบ่ได้บังคับเด้
เอ่อแต่ว่ามันมีความหมายความในใจคือเฮามันสิเป็นแบบว่า
นิสัย
อ่าคือเพลงของอัน
ของย่า
ในนัดอะเพลงหยังก็ความมีหยังก็พิเศษ เฮาเฮ็ดอิหยังก็
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ
ธรรมดา ของเฮาน่ะมันธรรมดาแต่มันมีพิเศษธรรมดาคือกันมันแต่มีพิเศษ
คันสมมุติว่าคำหลามามื้อนี้ก็ต้องขอพิเศษนำปู่อีก
ขอพิเศษ
อืมขอพิเศษ
ขอพิเศษเด้เนาะ
อ่า
อืมขอพิเศษ
คันว่าพิเศษเฮาก็จะได้พิเศษเด้
พิเศษก็ต้องคำลายปู
ก็
เออ
แล้วสิ
ก็ก็ก็สิเป็นพิเศษล่ะ
อันนี้ของคุณย่าบ่
นั่นล่ะพิเศษเอาใส่นี่ใส่นี่
เพราะหยังว่าติเพราะว่าคำหลา คำหลามันเป็น มันเป็นสายสายนิ่งสายแน่นคันบ่นั้นบ่ได้มาเด้เนี่ย
อืม
คันแต่ว่าเป็นสายของปู่บ่ได้มาเด้ เมื่อนั้นปู่เพิ่นเมื่อนั้นปู่เพิ่นตามไป
อืม
ปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นตามไปอยู่แหละไปเบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดความเป็นอยู่เขาเป็นจั่งใดล่ะมันเป็นจั่งใดความจริงใจเขาถือครูบาอยู่ทางพุ่นเป็นจั่งใดเพิ่นว่าจั่งซี้แหม้
โอ
เพิ่นถือครูบาเนี่ยเป็นครูบาแท้หรือเป็นครูบาแบบใด ครูบาฮักแพงกันคักๆบ่เพิ่นก็เลยนำไป นำไปแล้วเพิ่นมาบอกว่า เดี๋ยวสังขารนี่สิได้ไป เออสังขารสิได้ไปก็เลยว่าเอ้า เมื่อคืนคำหลาโทรมาเนาะก็เลยว่าเอ้า คันสิได้ไปช่วงละนี้ยากยาก
ไปบ่ได้
บัด
เพราะว่ามันหลายงานหลายอย่าง
มันมันเฮาสิเปิดงานวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อยู่บึงกาฬอีก
อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามสาวน้อยเปิดนี่ก็ เฮาก็สิไปบวงสรวงแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเปิดคือผู้เทื่อก็สิมอบหมายให้แม่สุภาพแล้วเป็นผู้เป็นผู้เปิดแทน
สิบ่ได้อยู่ อืม
เอาคือได้ยินว่าสิกลับบ้านหรือเมื่อไหร่สักครับ
สิกลับบ้านก็ว่าวันที่นัดคำลาวันที่เท่าใดก็
คือ
เศร้าหกค่ะปู่
ยี่สิบหกติ
อ่า
เฮามาจากพุ่นยี่สิบสี่
เซาห้า
ว่าง
เซาห้าเด้มาจากพู้น
เออ เฮาสิไปเฮาสิไปพุ่นมันสิมีสองจุดที่ว่าเพิ่นให้ไปยังบ่รู้ว่าจุดใด อยู่ฝั่งนั้น
อืม โอ
หมายถึงว่าต้องไปข้ามลาวไปบ่
้
ข้ามไปแต่ว่าคันเฮาสิไปกลับนี่มันมันสิฟ้าวกันสิไปบ่ได้เพราะว่าปู่เพิ่นสิไปเชื่อมอิหยังจักอย่าง
เอาที่จริงเราก็ไปต่อพู้นโลดก็ได้ตั่ว
เอาไปต่อแล้วบัดนี้กลับมาเด้บัดนี้
ก็บึง บึงกาฬเรากลับมายี่ยี่สิบห้า
คันไปเป้าก็ต้องไปนอนคืนแหล้ว
พักได้บ่ล่ะครับ พักนอนได้บ่บัดครับ
บ่แม่นคันไปพุ่น คันสิไปต่อน่ะมันไปได้แต่ว่าผู้สิไปนำเฮาน่ะมันสิกลับมาแบบใด หรือสิกลับมามันมีรถมาอยู่
เออ
ก็อยากเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
กะว่าวันที่ วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็ไปพุ่นมันก็บ่ไกลแหม
ว่า
อืมเพราะว่าคันบ่ซั้นเราก็ไปรออยู่พู้นรออยู่หนองคายเลยก็ได้
บ่แล้วมันบ่ได้รอเด้มันไปมุกดาหาร
คนละหม้องครับคนละฝั่งเลยครับ
บ่ได้ไป
เอา
พุ่นเด้
หนองคายเด้ไป
มุกดาหารติ
เออ
มุกดาหารเด้
เฮาเฮาสิออกเฮาก็สิไปมุกดาหารเด้มันก็สิแม่น
ว่าแม่น เอามุกดาหารก็บ่ไกลคันไปจากหั้น
ไปด่านมุกดาหารเลยเด้
มันก็บ่ไกลล่ะก็พูดถึงว่าถ้าเฮาได้ไป คือปู่เพิ่นสิให้ไปเชื่อมต่ออิหยังจักอย่างหนึ่ง
อืม
ให้กับคำหลา
เชื่อมต่อจาก
เชื่อมต่อเออเชื่อมต่อคือ
ฝั่งไทยกับฝั่งลาว เชื่อมใส่กัน
เชื่อมบารมีใส่กัน
โอ
คือห้มายถึงว่า อ่าลูกคนนี้ลูกเขาคนนี้ข้ามมาพี่
อืม
มาอาศัยปู่จั่งซี้นะ
ครับ
เออ
ปู่ก็อยากกลับไปเบิ่งครูบาอาจารย์ที่อยู่เขาภูมิของเขามันเป็นไดจั่งซี้แหม
อืม
อืม
เออคันว่า แต่ว่าปู่ก็ว่าแล้วล่ะว่าสนิทใจแล้วว่าคำหลาเนี่ย คือคันดังแล้วสิบ่ลืมปู่
อืม
แม่นบ่
อืม
อ่าปู่เพิ่นว่าจั่งซี้คันดังแล้วก็จะมีหยังก็สื่อสารหาปู่ตลอดเพราะว่าปู่สิได้สิได้เชื่อมพลังจากทางพุ่นครูบาเพิ่นทางพุ่นให้มันให้มัน คือตามความฝันของคำหลาว่า อยากได้เงินค้ำกำแก้วสร้างเรือนสร้างซ่านเนาะ
ครับ
อยากสร้างครอบครัวอยากสร้างพี่อยากสร้างน้อง
สร้างฐานะ
เออคันมาอยู่ฝั่งไทยแล้วคันเพิ่นมอบหมายมาหาเฮาแล้ว เฮาก็เลยว่า อ่าสิไปเชื่อมให้ สิไปเชื่อมให้ว่าเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่ให้
อืม
ให้คนเนี่ยฮักแพงบ่ให้คนซังผู้ใดสิเว้าแบบใดก็แล้วแต่แต่ว่าอ่าคือคนเฮาเนี่ยมาอาศัยกันมาอาศัยบ้านเมือง คันไปพุ่นก็คือบ้านพี่เมืองน้องกันจั่งซี้นะบ่บ่แบบว่าบ่บ่ขี้เดียดสิซังอิหยังคันไปมาหาสู่กันคันบ่ได้ไปมาหาสู่กันนี่ก็คือ มันบ่สนิทใจ
ครับ
แม่
เออคันลูกเต้าสิมาอยู่นำคันปู่ว่ามันมาแต่ไสมันหลักร้อยติปฏิวัติแม่นบ่คัน
ครับ
แม่นแม่นความปู่ว่า
ปู่พาไปเอาแล้วก็ปู่หมุนเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่าสิ่งที่ปู่ให้มาสิ่งที่ลูกหลานมาแต่ทางพุ่นปู่ให้เนี่ยให้เก็บไว้ดีๆอยู่ไสล่ะอันเตรียมมา
โอ้
ใส่กระเป๋านำตลอดเด้บ่ให้ไปไว้ทั่วเด้
นั่นล่ะ
มันมันใหญ่อยู่เด้ค่ะ
ก็คือเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกเด้ว่าอันนี้บ่ได้ให้ผู้ใด
แล้วก็บ่ให้ไปวางขวมเด้
อืม
บ่ได้ความค่ะคุณแม่
เออเนี่ยเพิ่นบ่ได้ให้ผู้ใดมาง่ายเพิ่นว่า
นี่หยังล่ะบัด
อันอันนี้มันก็ใหญ่องค์ใหญ่เติบ
อันนี้
หนูอยากเอาเหลี่ยมๆ
ใหญ่อยู่แต่ว่ามันแฮ่งเฮ็ดอันนั้นน่ะพระปิดตาเห็นบ่
อืม
พระปิดตานี่ความหมายมันมี
อืม
เออพระปิดตารวยพระปิดตาโชคพระปิดตาปิดหมดทุกส่วนร่างกายบ่ให้คนเอาอิหยังเข้ามาได้
โอ้
ป้องกันนี่เขาจะเขาเรียกว่าป้องกัน ป้องกันอ่าป้องกันคุณไสยป้องกันผู้นั้นสิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ป้องกันอันนั้นอันนี้คือปิดไว้ปิดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างบ่เอา
ครับ
เอาตั้งแต่ความดีความงามไปซื่ออันนี้อันนี้ก็คือ
ผู้ใดสิมาใส่ผู้ใดสิมายัดอิหยังก็บ่ได้
เออตัวนี้เขาเรียกว่าพระปิดตาคันแม่นองค์ใหญ่เฮากันนั่นเห็นบ่องค์ดำๆนั่น
คือปู่เพิ่นปิดเฮ็ดปิดไว้แล้ว
เอาไปแย่งเบิ่งนั่น
เป็นองค์
มหา
พระ
ดำๆ
มหาอุด
เออนั่นล่ะ
เป็นองค์ดำๆนะครับ
นั่นล่ะองค์ใหญ่ๆดำๆอยู่สุดๆหมู่นั่น
สุด
โอ
ล่ะพระปิดตา
หมู่
้ อ่า
ใกล้ๆกับเทียน
ยกสิบ่ขึ้นพุ่นล่ะอยู่หั่น
อ่า
เพิ่นก็มาปิดตาไว้นี่ แล้วบัดนี้ มันก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะที่ <coughs> ที่สังขารอยากเว้าก่อนปู่เพิ่นสิลง
อืม
เพิ่นให้สังขารเนี่ยช่วงระยะมันหันมันล้ามันเหนื่อยหลายเพราะมันเป็นนำหลายสิ่งหลายอย่าง เฮาก็เลยมาถอด อาบน้ำถอดถอนออกไปอาบน้ำพระพระก็บ่อาบให้เด้
อืม
พระบ่อาบให้เลยเฮ็ดจั่งใดสิไปอาบน้ำนำพระพระก็บอกโอ้ย
มานี่บ่
เบิ่งเฮาแล้วว่าอาบให้ ปู่บ่ได้ดอกอาจารย์บ่ได้ดอก
อืม
เฮาเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปเอาปู่ทองแดงปู่ที่เพิ่นมาบวงสรวงผู้หญิงร่างกายเป็นผู้หญิงสังขารแต่ว่าปู่เพิ่นน่ะมาลงประทับอยู่หั่นเพิ่นมาอาบ ใส่น้ำใส่น้ำเหล้าสี่สิบขวดใหญ่สามขวด
โอ้
ใส่บักพร้าวสองหน่วยเทลงอาบให้เฮาได้ล้างออกหมดเลย แล้วบัดนี้มันก็ เฮาก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็มันก็ดีขึ้นมันก็เบาขึ้น
อืม
แต่กี้เฮาไปไสนี่โอ้ยบ่ได้เลยเหนื่อยล้าหลายหนักหลาย
อืม
บัดนี้เฮาก็เลยว่า ถ้าลูกศิษย์ลูกหาไปเอาของผู้ใดมาก็ให้บอก
อืม
ครูบาอาจารย์
อันที่ว่าร่างของเรื่องของเรื่องนี่ที่ร่างนี่ที่ว่า ไปเอาของมาแล้วบ่บอกเลยบ่ครับ
เออไปเอาไปเอาคู่ค่ายอ้อผู้ใดมาให้ให้ให้คือกวมขันเนี่ยมันสิทำให้เฮาได้รู้เลยจังซี่นะ
โอ้
มันกวมขันสิทำให้เฮาได้รู้เลยเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องป้องกันเฮาคือกัน
อืม
เออก็เลยถามคำลาว่าได้ไปเอาขันอิหยังผู้ใดมาบ่ก็มีตั้งแต่ครูบาอยู่พุ่นแหล้วอยู่บ้าน
โอ
เอ่อค้รูบาที่เพิ่นท้วงว่าเอามากับผู้ใดล่ะเอาคือมีปู่สุดขาวๆมานำนั่นล่ะครูบาล่ะครับน่ะ
อืม
เฮาก็เลยว่า คันคันปู่นั่นบ่มีปัญหาคันปู่นั่นน่ะเราอยู่วัดนั่นบ่มีปัญหาจักเราจักปีแล้ว
โอฮากะสามสิบเอ็ดพรรษาค่ะ
ปู่อยู่หั่นน่ะ
โดย
นั่นแหละเขาเป็นวัย
สามสิบ
ปู่โชคบ่
รุ่น
ปู่มหาโชค
เออปู่มหาโชคเขาเป็นวัยรุ่นเขาเป็น
สามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ดพรรษานี่คือว่าบวช
เออ
คุณย่าไปก็ได้สามสิบเอ็ดปีอายุ
ก็แสดงว่า
เราก็ยังบอกเลขสามสิบเอ็ดก็ยังมาออกกันอีก
อืมนั่นล่ะ
แสดงว่าห้าสิบกว่าปีแล้วอายุ
แต่ว่าเพิ่นไป อั่น หลังจากเพิ่นเฮ็ดวัดสร้างหยังแล้วแบบบารมีเพิ่นหั้นนะปู่แล้วเพิ่นก็ไปอินเดียเดะไป
อืม
แล้วเว้าดี
จำค่ะ
เออเออ
ดีผู้น้อยๆสลับคลองๆสลับ
เพราะว่าอายุเพิ่นน้อยพรรษาเพิ่นน้อยเพิ่นก็ไป
นั่นละนั่นละ
ว่าคันบวชพรรษานี่คือ
แก้
เป็นตาเลียบใจเราอยู่
ว่าต้องเป็นพระต้องยี่สิบปีขึ้นไปจะเข้าพรรษาได้นะ
นั่นละปู่ก็เลยว่าอันนั้นเขาจะอดีตภพอดีตชาติเขาสิเป็นมานพน้อยเป็นนาคน้อยเป็นมาท้าวมานพ
โอ
เป็นสาย้นาคมานพ
อืม
มานพอยากบวชเขาก็เลยบวชบวชก็ยังหนุ่มน้อยอยู่กัน
เว้าคล่องเว้า โอ๊ย ว่ามันแต่งเอาคำเว้าก็ได้
คันเพิ่นอ่าคันเพิ่นปฏิบัติพรรษาเพิ่นก็สิเหลี่ยมคัก
โอ้
บัดนี้ถามว่าเป็นหยังยังค่อยมาอยู่นำแม่สุภาพบัดทีนี้
อืม
ปู่เพิ่นว่าเป็นหยังคือได้มาอยู่นี่เป็นหยังคือลึงแก่นอยู่นี่
ค่ะ
แต่ว่าปู่เคยก็บอกว่าอัน <coughs> คือภาษาบ้านเมืองเพิ่นว่าแห้งคาบมากาคาบหนี
หืม
หยังสิไปประมาณนี้แต่ว่าของเฮาเนี่ยคาบมาให้แม่ใหญ่สุภาพเลี้ยง
ค่ะ
เออ
คือพญานาคเนี่ยกับพญาครุฑเนี่ยมันสิเป็นมันสิเป็นเขาว่าเป็นเป็นคู่ศัตรูกัน
คู่อริคู่อริ อ่าคู่อริกันนะ
เออบัดนี้พญาพญานาคกับพญาครุฑเป็นคู่ศัตรูกันแต่ก็ว่าเป็นแม่เดียวกัน
อืม
เป็นแม่เดียวกันแม่นี่ผู้แม่นี่ก็ใจร้อนใจนั่นอยากอยากไข่ไปคือบ่ฟักจักเที่ยคือออกมาตั้งแต่เป็นอันนี้เพิ่นก็เลยด้วยความร้อนรนเพิ่นก็เลยไปทุบไข่ก็เลยกลายเป็นพญาครุฑแทนที่จะเป็นพญานาคคือกัน
โอ้
ก็เลยเป็นพี่กับน้องกันพี่กับน้องกันแล้วบัดที่นี่ก็พอแต่พอแต่นั้นผู้นี้ก็ไปเกิดอยู่เมืองบาดาลผู้นี้ก็มาเกิดอยู่เมืองมนุษย์พญาครุฑเนี่ยว่าเกิดอยู่เมืองมนุษย์แล้วก็เอาไปมาก็สู้กันในพี่กับน้องบ่รู้จักที่มาอ่าที่มาที่ไปมันเจ้าของ
เขาถือเป็นพี่น้องกัน
เออบ่รู้จักบัดนี้สู้ไปสู้มาองค์อินทร์อมรินทร์เพิ่นก็เลยบอกว่าลงมาพวกเจ้าบ่ต้องสู้กันพวกเจ้าเป็นพี่น้องกัน
โอ้
พญาครุฑนี่ก็ไปกินพญานาคลงไปกินพญาพญานาคไปโฉบเฉี่ยวเอาพญานาคอยู่บาดาลขึ้นมากินสู้รบกับพญาครุฑพญาครุฑก็เลยว่าอ่าเฮ็ดพญานาคเลยว่าเฮ็ดจังไดซุ่มเฮาจังค่อยสิสู้พญาครุฑได้สิได้เลยเกณฑ์พวกนาคนาคานาคราชนี่มาประชุมกันบัดนี้หัวหน้าพญานาคก็เลยบอกว่าให้ทุกให้ทุกตนทุกองค์เนี่ยกลืนก้อนหินลงไปอย่ามันขาบขึ้นไปกินได้ให้มันหนัก
อืม
เออนี่คือที่มาให้กลืนก้อนหินไว้คาบมาได้พญาครุฑก็ดึงบ่ขึ้น
อืม
พญาครุฑได้ยอมแพ้ดึงไปดึงมาเสียกเกี่ยวเอาหางเกี่ยวเกี่ยวขาเนี่ยเห็นบ่เกี่ยวขาพญาครุฑเนี่ย พญานาคก็หางเกี่ยวขาพญาครุฑน่ะขาพญาครุฑก็เลยกิ่วเด้กิ่วทั้งสองข้างเห็นบ่
อืม
ก็เลยเป็นพญาครุฑสิเกี่ยวแล้วสิดึงขึ้นนั่นจ้ะ ขาพญาครุฑนี่ก็เลยกิ่ว
อืม
นั่นแหละคือที่มาบัดนี้องค์อินทร์อมรินทร์เพิ่นก็เลยบอกว่าหยุดก่อนพวกเจ้าทั้งสอง พวกเจ้าเป็นพี่กับน้องกัน พระอินทร์สิแต่งให้ได้บ่เนี่ย ให้พญาครุฑเนี่ยขึ้นไปเฝ้าสมบัติอยู่เมืองบาดาล ให้พญานาคไปเฝ้าสมบัติอยู่เมืองบาดาลพญาครุฑมาเฝ้าสมบัติอยู่เมืองมนุษย์
อืม
ครุฑนี่ก็เลยเป็นครุฑตาตั้งสูงสุดของพระเจ้า เป็นครุฑตาตั้งของธนาคารเป็นครุฑตาตั้งของอำเภอ
อืม
เป็นครุฑตาตั้งของที่ดิน สมบัติเนี่ยคือที่ดินของพญาครุฑ
โอ
ก็เลยมีตาพ้ญาครุฑสีแดงสีเขียวแล้วแต่
อืมอืม
นี่นี่คือหน้าที่ของของพญานาคพญาครุฑที่เพิ่นแบ่งสรรปันส่วนให้บ่ให้แย่งกัน ก็เลยก็เลยว่า ทั้งสองพระองค์เนี่ยเข้าใจกันแล้วก็เลยแบ่งหน้าที่กันไปเฝ้า บัดนี้ก็ทั้งนี้ก็ ทั้งนี้ก็สินำหาแม่ก็คืออะไรเนี่ยมาพ้ออยู่นี่ก็ถือว่า แม่ภาพในช่วงที่ว่าอยู่นี่ก็ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเราก็มีผู้เว้าผู้ปากผู้เว้าพี่เฮ็ดให้อยู่ให้กินเนาะ เราก็สิอั่นมีความสุขกันตั่ว
จักหน่อยก็บัดนี้เขาก็สิไปหนีจากเฮ็ดจั่งใด
ปู่อันนี้หนูให้ปู่เบิ่งให้หน่อยค่ะอันนี้มีคนให้หนูมาอยู่ฝั่งลาว
ฮะ หลานก็สิไปนี่ หลานก็สิหนีไปอั่นทางหนึ่งอีกย่าก็สิไปทางหนึ่งอีกเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
นี่บ่ค่ะ
อืม ก็
ตอนแรกก็พ่อที่เขาล่ะ
ก็คือคันเขาไปแบบนั้น
อืม
ตัวลูกก็พยายามสื่อสารหาว่าแม่ไปไส
อืม
อย่าขาดการติดต่อ
อันนี้เป็นแม่เดะบ่แม่นเป็นย่าเดะเป็นแม่เดะ
อืมอย่าขาดติดต่ออย่าขาดการติดต่อ
อันนี้เป็นลูกเดะ ชาติแต่ก่อนเพิ่นว่าเป็นแม่กับลูกกัน
อืม
อืม อันนี้ผู้ใดเอาให้
มีคนให้หนูมาค่ะ
มีคนคนทางใดคนทางไทยนี่หว่า
คนลาวค่ะ
อ๋อก็คนลาวก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
อันนี้ก็พระเอออันนี้ก็พระปิดตาคือกัน
ค่ะ
เอาปิดตา
นี่เห็นบ่ คันผู้ใดสิบ่ได้ครองนี่สิบ่มีมาเด้เพิ่นก็เอาให้นี่คือพระปิดตา
เพิ่น เพิ่นเอาให้หนู
อืม
ตัวนี้ก็พระปิดตาคือกัน
ใส่มือค่ะ แล้วก็อัน
อืม
แต่ของหลวงปู่หมุนน่ะมันก็ ของหลวงปู่หมุนน่ะเพิ่นก็ดีเนาะ
เขาก็ได้เอาให้ครับหลวงพ่อบุญครับ
อันอันองค์แรกหลวงปู่หมุน
อันนี้ได้ปู่หนูก็อยากให้ปู่เบิ่งนำให้ให้นำค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้
ค่ะ ตอนแรกหนูก็ใส่เส้นนี้อยู่แล้วเพิ่นให้มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อันมีครูบามาหาเนาะค่ะคุณย่า
อืม
เพิ่นมาแต่อันอิหยังศรีสะเกษบ่ค่ะ
โอ้ยหลายโพดแต่อยู่ในกระเป๋าข้อยก็มีแต่แนวเดียวจักเอามาแต่
เพิ่นมาแต่ไสก็
มาแต่ศรีสะเกษมาท้วงหนูค่ะคุณย่า
พ่อจะถือเลขถือเบอร์มาเมื่อกี้นะครับถือเลขนะครับ
อืมว่าได้ล่ะ
หลายคักมีแต่
คุณย่า
มาครับ
ของดีทั้ง
เพิ่น
มามา
นั้นเดะ
ว่าได้ใดคุณย่า
แบงค์มา
ฮะ
อันอันหลวงตานะคะ
แบงค์ใหม่นะแบงค์ใหม่นะครับ หรือบ่ถือสักงวด
จักซื้ออยู่ไสก่อหึเดี๋ยวยาก็ลืมบ่ลืม
อันเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ศรีสะเกษว่าซั่นวัดอิหยัง
เลาเลาลืมชื่อลืมชื่อเลาอะอันที่ว่าอยู่นั่นติอยู่อั่น
อืม
อยู่สำนักงานค่ะ
สำนักงานนั่นแหมเลามาเด้มื้อนั้น
อืมอืม ก็คือของของพวกหมู่นี้เพิ่นเอาหยังให้ถ้าเป็นพระก็ดีหมดนั่นล่ะว่าแต่ว่าบ่แม่นโยม
ค่ะ
คันโยมนี่ก็อันตรายอีกอย่างหนึ่ง
ไปอันเมืองนอกกับว่าสิมานครับโอ้ยไปไปไปทารุณทารุณกรรมครับไปงานหนักปางง้อปางควายครับ
ก็เลยกลับมา
ก็เลยว่าเป็นบริวารคุณแม่คือเก่าเหรอครับ
ติ
เออผู้ส่งกัน
บริวารแม่สุภาพคือเก่า
อืม
โอ้
นี่
นึกว่าสิรวย
นี่ล่ะ สิ่งที่ที่ที่เราสิได้ไปนี่ก็คือไปก่อนเขาสิเปิดวงเนาะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกติสิไป
ค่ะ หนูก็สิบ่
ผู้ใดสิไปนำบัดทีนี้
ยายฉันก็อยากไปอยู่แล้วมันสิก็สิบ่ได้ไปแล้วก็สิเปิดมันก็สิ
ก็ได้ยินข่าวว่าแม่นกน้อยก็สิไปนำนะครับ
ฮะ
ออกโมงก่อนล่ะ
แม่นกน้อยก็สิไปนำอยู่
ย่าว่าสิไปนำบ่
ย่าใด
ขอให้แจ้ง
ย่านกน้อย
ย่านกน้อยก็
มาเลย
ย่านกน้อย
สิไปนำว่าซั่นบัดได้ยินว่า อันพี่ฤดีเว้าว่าย่าสุภาพก็สิไปย่านกน้อยก็สิไปพะนะย่าสุภาพก็บ่ทันได้ว่าอยู่เพิ่นก็สิเปิดวงสิเปิดวงวันที่ยี่สิบสามเนาะ
บ่ทันได้ว่า สิเปิดวงวันที่ยี่สิบสาม
อันนี้
เราสิไปยี่สิบหกก็
แม่น
ก็นี่ก็คือกันตั่ว
อันบ้าน
มันสิได้ไปเด้เปิดวงแล้ววันที่เท่าใดสิได้ไปบ่แม่นสิได้
ขอ ขอ